ข่าวด่วนครับทุกคน ยี่สิบเจ็ด ในมาแรงแล้วนะครับสำหรับหัวใจคิดฮอดบอสโจยมนินทร์ครับ ปรบมือครับ โอ้โห ทุกคนเข้าไปดันเข้าไปเชียร์เข้าไปแชร์กันต่อนะครับ ให้สมศักดิ์ศรีกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงนี้ครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ปล่อยแค่ชั่วโมงกว่าๆ ติด ยี่สิบเจ็ด ในมาแรงแล้ว โอ้โห ขนลุกนะครับทุกคน ล่าสุดครับบอสโจเกือบเข้าบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ่ายทอดอารมณ์เกินจริง ซ้อนุชเนี่ยบอกว่าไม่ให้เข้าบ้านนะ ถ้าพ่อคิดถึงใครอ่ะใช่ไหมครับทุกคน บอสโจแบบร้องเพลงถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมาก เหมือนกับไม่ได้คิดถึงซ้อนุชอะนะครับ เหมือนกับคิดถึงเมียน้อยคนที่เจ็ดคนที่แปดอะไรแบบนั้นเลยนะ จนซ้อนุชบอกว่าเข้าบ้านห้ามเข้าบ้านโดยเด็ดขาดนะครับทุกคน ล่าสุดเพลงนี้ต้องบอกว่ามีอะไรให้ดูเยอะมากๆครับทุกคน อย่างเช่นนางเอก เอ็ม วี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือเปิดหัวมาปุ๊บเนี่ยน้องโดนปล้นนะครับ โดนปล้นถุงขยะนั่นเองครับทุกคนก็แอบดูไปยิ้มไปนะครับ ใครดูแล้วมีความสุขบ้าง เพลงนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะ ปล่อยภายในแค่ชั่วโมงกว่าๆเองเนี่ย ติด ยี่สิบเจ็ด ในมาแรงแล้วนะครับ ด้วยพลัง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ด้วยพลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันครับทุกคนทำให้เพลงนี้เนี่ย โอ้โห มาแรงสุดๆ ตอนนี้นะครับบอสโจได้มีการโพสต์นะครับ บอกว่าพอฟังบนอหัวใจคิดฮอด ความสุขของผมที่ได้ทำที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกนะครับ สืบสานตำนานเนี่ยเพลงดังในอดีตของครูอาจารย์แดงจิตรกรนะครับ ผมมีความสุขที่ได้ร้องเพลงนี้ครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนของแฟนๆ นี่อ่ะตอนนี้ติด ยี่สิบเจ็ด ในมาแรงแล้วครับทุกคนไปดันๆให้ขึ้นหนึ่งในมาแรง ซึ่งตอนนี้นะครับอุ้มอิมก็ได้มีการเข้าไปดูกระแสเนาะ คือก็มีกระแสนางงามนะครับที่อ่ามาแบบว่าแรงมากในหมวดหมู่ทั่วไปครับทุกคนไปดันให้เพลงของบอสโจเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงในหมวดหมู่เพลงกัน อันนี้อุ้มอิมไม่แน่ใจว่าคือ ของเกาหลีเนี่ย Baby Monster เขาปล่อยมาประมาณ เจ็ด วันแล้วเนาะ คือยืนหนึ่งนานแล้วลงมาบ้างเถอะ Baby Monster เราไปช่วยกันครับทุกคนให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยครองใจแฟนๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ เข้าไปครองใจเพลงของบอสโจเอาให้ครองใจคนทั่วประเทศครับ อุ้มอิมมีโอกาสได้ฟังแล้วเต็มๆก่อนใคร อุ้มอิมเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยแฟนๆช่วยกันดันช่วยกันเชียร์แน่นอนเพราะว่าบอสโจถ่ายทอดอารมณ์มาได้ดีมากๆนะ นะครับทุกคนเนาะอ่ะตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ ยอดคอมเมนต์คือแบบ นะเดี๋ยวอิมเข้าไปดูก่อนนะครับอ่ะยอดคอมเมนต์ตอนนี้คือหลายหมื่นมากๆตอนนี้กำลังจะทะลุแสนวิวแล้วครับทุกคนยี่สิบเจ็ดในมาแรงนะครับคอมเมนต์เนี่ยทะลุ หนึ่งหมื่น แล้วทุกคนเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปเชียร์เข้าไปดันกันเยอะๆนะครับเนาะปล่อยทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับนะ นะทุกคนไปช่วยกันดันไปช่วยกันเชียร์กันเยอะๆนะ บอสโจจะไม่ได้เข้าบ้านแล้วบอสโจบอก นะครับ เพลงนี้อุ๋งอิงเล่นดีมากนะครับ อุ๋งอิงแสดงดีมาก สายตานะครับ อะไรต่างๆ คือน้องแบบถ่ายทอดออกมาคือเป็นนักแสดงได้อะเป็นนางเอกภาพยนตร์ได้อะแล้วน้องก็กำลังมีภาพยนตร์ครับทุกคน เข้าไปดูเข้าไปดูกันหน่อย เข้ามาวิจารณ์กันหน่อยครับทุกคนในคลิปเนี้ย อุ๋งอิงแสดงดีมากเลยเนาะแล้วก็เรื่องเนี้ย เอ็ม วี นี้อิมคิดว่าน่าจะเป็น เอ็ม วี ที่น้องเนี่ยก่อนจะไปเล่นภาพยนตร์ด้วย ก่อนจะไปแสดงภาพยนตร์ด้วยนะครับ นะ เนี่ยทุกคนดูสายตาดิ เป็นเป็นแบบมีความมืออาชีพอะนะครับ คิดว่าพี่บอยอุเทนเนี่ยสั่งสั่งคัดไม่ยากแน่นอน นะครับ แล้วบอสโจคือเสียงดีมากทุกคน เนี่ยเออยอมเรายอมใจบอสโจคือแบบ คือเพลงเนี้ยบอสโจฉีกความเป็นตัวเองไปเยอะเลยนะ คือเขาพยายามแบบ ทำเพลงนี้ให้แบบเป็นมหาชนน่ะ ทุกคนนึกออกไหมครับ ปกติเราจะเห็นบอสโจเนี่ยลากเสียงอย่างจบแบบเท่ๆ แต่เพลงเนี้ยบอสโจคือแบบมีลูกเอื้อนที่ไม่ค่อยคุ้นหูอ่ะ หรือเป็นเพราะว่ามาร้องเพลงเพลงของพี่แดงด้วยเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าบอสโจฉีกแนวตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะ นะครับ เพราะมากทุกคนลองเข้าไปฟังดู นะครับ มีเสี่ยนนท์ด้วยแสดง เอ็ม วี นะครับ เนาะ มีพี่ต้นน้ำ เพลงในตำนานหายไปจะกลับมาดังอีกครั้ง ขอบคุณบอสโจนี่ คือคอมเมนต์เขาเข้าไปชมเข้าไปเชียร์กันเยอะมากครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็กำลังจะทะลุแสนวิวแล้ว ไปช่วยกันดันนะครับทุกคน ยี่สิบเจ็ด ในมาแรงปังมาก อ่าเนี่ยเพลงนี้บอสโจร้องได้ดี ถ่ายทอดอารมณ์ได้เข้าถึงเพลงแบบสุดๆนะครับ <laughs> ซอนุชมีมาคอมเมนต์นุ่มอิ่มเลยนะ <laughs> ทุกคนเข้าไปดูกันตอนนี้บอกพ่อโจจะไม่ได้เข้าบ้านแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีเกิน นะครับ นะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือบอสโจถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีเกินอ่ะ จนทำให้ซ้อนุชคิดว่านะ นะครับ ไม่ได้บอกไม่ได้แบบคิดฮอดตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยบอสโจคือ <laughs> จะเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะครับ ทุกคนเข้าไปให้กำลังใจบอสโจกันเยอะๆนะครับสำหรับเพลงนี้นะอ่ะต้องบอกว่า เอ็ม วี ดีมากนะครับ เอ็ม วี ดีสุดๆเลยนะครับเนาะเราเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าภาพสวยเสียงสวยมากจากน้ำเพชรสตูดิโอ นะครับจากน้ำเพชรสตูดิโอตอนนี้ใครชมอยู่บ้างใครดูลูกสาวอุ๋งอิ๋งเล่น เอ็ม วี อยู่บ้างนะครับมีความน่ารักมีความเย็นนะครับเนาะ เอ็ม วี แบบมีความเย็นๆภาพแบบดูแล้วมีความสุขอะแค่อุ๋งอิ๋งอยู่ในหน้าจอหรือว่าใน เอ็ม วี เพลงไหนเนี่ยพวกเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมครับเวลาที่เราได้ดูน้องถ่ายทอดอารมณ์เพลงต่างๆนะครับ นะตอนนี้ก็ยอดวิวเนี่ยนะครับกำลังทะยานสู่ หนึ่งแสนวิวแล้วนะครับผู้สนับสนุนเยอะมากเลยนะอ่ะอันนี้เขาไปถ่ายที่สถานีรถไฟศรีสะเกษเนาะอ่ะมีคนมาคอมเมนต์อยู่ถ่ายทำที่จังหวัดศรีสะเกษกันเลยทีเดียวบทเพลงนี้นะครับ นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะทุกคนที่ดูอุ้มอิ่มอยู่ตรงนี้เนี่ยหลายพันคนหลายหมื่นคนนะเราไปช่วยกันแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับให้เพลงนี้เป็นที่รู้จักให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงนะครับทุกคนเนาะเพลงบอสโจร้องเอาไว้ได้ดีมากๆ เอ็ม วี ก็คือดีมากๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ